ตอนนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ ฉากด้านด้าน เราจะพยายามมองให้อยู่ในรูปฟอร์มนี้ก่อนนะคะฝึกไปทีละแบบนะดังนั้นเขาถามหาอะไรเนี่ยโจทย์ให้อะไรมาแล้วถามหาอะไรลองไปดูนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่ากำหนดรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม A B C D เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านอะไรเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็ไปนึกถึงสี่เหลี่ยมด้านขนานว่าเรารู้จักเขาแค่ไหนสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือมีด้านคู่ขนานกี่คู่คะ ด้านคู่ขนาน2คู่นะเขียนสัญลักษณ์ของการขนาน อาจจะต้องใช้สมบัติอะไรบางอย่างเอามาใช้และโจทย์บอกว่าจงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม ADF อยู่ไหนนะสามเหลี่ยม ADF A D แล้วก็ F อยู่นี่ใช่ไหม นี่คือของอันนี้ <coughs> อันนี้คือสามเหลี่ยม ADF ไปเท่ากันทุกประการนะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CBE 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 อยู่ไหนนะ C อยู่นี่ B วิ่งไปหา B แล้วก็ไปหา E แล้วก็ย้อนกลับมาให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องการพิสูจน์ให้ได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ นะแต่มองแล้วว่ามันจะเข้าสู่แบบฉากด้านด้านได้ไหม ฉากด้านด้านได้ไหมเอ่ย ทีนี้ก็มาดูกันว่ามันจะเข้าได้ไหม ถ้ามองผิวเผินเนี่ยครูมองแล้วว่ามันได้แน่นอนนะดูยังไงว่าได้แน่นอนดูตรงนี้นะคะ ด้านนี้ ด้านนี้ กับด้านนี้ นักเรียนว่าเท่ากันไหม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานน่ะจะต้องมีขนาดเท่ากัน2คู่นะตรงนี้ก็คือคู่ที่1นะด้านนี้ แล้วอีกด้านนี้ก็น่าจะเป็นไงกันเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นคู่ที่2นะเปลี่ยนสีหน่อย คู่ที่2นะคะตรงนี้ ที่มันจะเท่ากัน เส้นนะหมายถึงเส้นทั้งเส้นเลย คู่ที่2แล้วเราจะ รู้ได้ยังไงว่า ตรงไหนบ้าง เราไปดูก่อนนะคะสิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์เราก็ต้องเขียนว่าพิสูจน์ ก่อนเราจะต้องมีข้อ1ใช่ไหมข้อ1ข้อ2แล้วก็ข้อ3ข้อ1นี้จะต้องเป็นอะไรคะเป็นฉากข้อ2ต้องเป็นด้านเป็นด้านที่ติดกับฉากด้วยแล้วก็เป็นด้านที่ถัดจากด้านนี้ไปนะคะตรงนี้มันจะต้องสัมผัสกัน ทีนี้ไปดูฉากก่อนฉาก จากรูปสีแดงกลับไปหารูปสีน้ำเงินเลยทีนี้ นี่ลบก่อนจะได้ไม่เกะกะ อันนี้ลบเกินไปดูค่ะข้อ1เราไปดูฉากเลยใช่ไหมฉากก็คือเอารูปนี้ก่อนรูปแดงก่อนตรงนี้คือฉาก ฉากนี้คือมุม F ใช่ไหมมุม F มุม F ไปเท่ากับมุม E มุม E อันนี้กี่องศาขนาดกี่องศา โจทย์ทำไมให้90อะไรให้โจทย์กำหนด90องศามาให้นะ ทีนี้ไปดูเราได้แล้วฉากต่อไปต้องเป็นด้านไหน เป็นด้านนี้ไงใช่ไหมด้านนี้มันติดกับใครอยู่ด้านสองด้านนี้ติดกับฉากอยู่เพราะนั้นเราจะใช้สองด้านนี้ก็คือด้าน AF นะ AF เท่ากับด้าน EC ของรูปสีเขียว EC ทำไมถึงเท่าเพราะโจทย์ทำไมให้ เอ๊ะโจทย์ให้มาเปล่า โจทย์กำหนดไหม ไม่ได้กำหนดมาแสดงว่าด้านนี้ใช้ได้ไหมคะขอโทษทีใช้ไม่ได้นะใช้ไม่ได้ขอโทษไม่ได้มีสัญลักษณ์ของความเท่าเลยเอาทีนี้ต้องหาใหม่แล้วว่าด้านไหนที่มันติดกระฉากอีกในเมื่อด้านตรงนี้เราใช้ไม่ได้แล้ว ถ้าใช้ไม่ได้เราไปดูด้านอื่นนะครูมองเห็นแล้วว่ามีด้านนี้สามารถใช้ได้อีกนะก็คือด้านตรงนี้ ด้านนี้ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันแน่ๆเพราะมันเป็น ระยะห่างนะความห่างระหว่างเส้นคู่ขนานนะระยะห่างต้องมีขนาดเท่ากันตรงนี้ห่างจากคู่ขนานสองคู่จะห่างกันต้องมีขนาด มีระยะห่างเท่ากันนะมันขนานกันขนานก็คือไม่มีวันบรรจบต้องห่างเท่าๆกันทุกเส้นครูรู้แล้วว่าที่ครูจะใช้ต่อก็คือเดี๋ยวดูรูปสีแดงก่อนนะด้านนี้ค่ะด้านนี้คือด้าน DF เท่ากับด้าน BF BE BE BF บน E อ๋อ E ค่ะอันนี้ E ทำไมถึงเท่าโจทย์ไม่ได้ให้มานะแต่เธอต้องบอกว่ามันคือ ระยะห่าง ระหว่าง ด้าน คู่ขนาน นะระยะห่างระหว่างคู่ขนาน เขียนต่อก็ได้ค่ะหรือจะหยุดแค่นี้ก็ได้ว่า ต้องเท่ากันไม่ต้องก็ใช้คำว่าคู่ขนาน เท่ากัน อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราได้แล้วด้าน ครูลบออกก่อนนะจะได้ ไม่เกะกะเอาละครูขีดเส้นให้ดูสีดำฉาก ด้านอันนี้ฉากด้านแล้วก็ด้านต้องเป็นด้านนี้แล้วแหละ นะสรุปแล้วต้องเป็นด้านนี้อันนี้ฉาก ด้านแล้วก็ต้องเป็นด้านนี้แล้วแหละนะด้านนี้เอาละเราก็ไปหาด้านสุดท้ายนะด้านที่3ด้านที่3ตามที่ครูชี้ลูกศรเลยนะคะตรงนี้ชี้ลูกศรก็คือด้าน AD AD ไปเท่ากับด้าน BC B C ทำไมถึงเท่า ทำไมถึงเท่าโจทย์ไม่ได้ให้อะไรมาเลย โจทย์ไม่ได้ให้อะไรเลยแต่มันบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานด้านคู่ขนานมีขนาดเป็นไงกัน สมบัติที่ใช้คือสมบัติของด้านขนาน สมบัติ ของสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ด้านตรงข้าม ไม่ต้องเขียนเยอะก็ได้เขียนแค่นี้ให้รู้ว่ามันเป็นสมบัติของสี่เหลี่ยมด้านขนานคือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันต้องมีขนาดเท่ากันแน่ๆนะ คือด้านนี้ตรงข้ามกับด้านนี้นะอันนี้เราพูดในเชิงสี่เหลี่ยมด้านขนานครบกี่ข้อแล้วคะเนี่ยครบกี่ข้อแล้วครบ3ข้อแล้วบอกได้ยังไงข้อ4บอกได้หรือยังข้อ4ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการไหมโจทย์ต้องการอันนี้ใช่ไหมสามเหลี่ยมรูปสีแดงคือซีกนี้เท่ากับสามเหลี่ยมรูปสีเขียวที่ครูทำไว้เพราะนั้นเราก็เขียนไปเลยว่าสามเหลี่ยม A D F นะสามเหลี่ยมรูปนี้เท่ากันทุกประการเหมือนลอกมาเลยนะคะเหมือนลอกตรงนี้มาเลย สามเหลี่ยม C B E ทำไมถึงเท่าเพราะก็จากข้อ1ถึง3แบบอะไรเนี่ย เหตุผลก็คือแบบ ฉาก ด้านแล้วก็ด้าน แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ก็คือการหาค่าของ บางทีเราต้องใช้ประสบการณ์อื่นร่วมด้วยนะคะไม่ใช่มีแต่โจทย์กำหนดโจทย์กำหนดอย่างเดียวนะเราต้องดูสถานการณ์อื่นถ้าโจทย์ไม่กำหนดเราก็ต้องหาเหตุผลอื่นเข้ามาใส่ให้ได้ว่ามันเท่ากันจริงๆนะตามเหตุผลนี้นะ ต้องเป็นที่ยอมรับของ ตามหลักทางคณิตศาสตร์ด้วยนะไม่ใช่เหตุผลเป็นของหนูเองนะหนูมีเหตุผลของหนูอย่างนี้แต่มันไม่ตรงกับเหตุผลทางคณิตศาสตร์มันก็ใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะก็น่าจะข้อเดียวพอนะใช้เวลาเยอะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวทำแบบฝึกหัดอื่นต่อ